สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรีดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rainbow Six Siege นะครับผมซึ่งเกมนี้ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วผมไม่เคย cast เกมนี้มาแล้วผมแต่ผมเคยเล่นนะแต่ตอนนี้ผมไปเวล26แล้วผมนี่ครับผมเวล26แล้วฮะโอเคครับผมมานี่ผม เอามาเล่นแมตช์แข่งขันเร็วเนาะจัดไปฮะจัดไป ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะผมมีคนเล่นเยอะอยู่ เกมค่อนข้างเก่าแล้วแหละ เกมออกตั้งแต่ปี2015นั่นแหละ มาแล้วแมตช์เริ่มต้นแล้ว มาแล้ว ควบคุมพื้นที่ crossplay ผู้เล่นหลายคนแมตช์แข่งขันเร็ว โอเคฮะนี่เราเล่นทีมเนาะ อ๋อเราที่หนึ่งป้องกันอะ โอเคผมจะป้องกันให้ได้อะคลังแสง เอาเป็นนี้ดีกว่า โอเคฮะรอไปฮะรอไป ซึ่งเกมนี้ก็อัปเดตมาพักใหญ่แล้วแหละ นี่มันเปลี่ยนฟีเจอร์ใหม่แล้วผมเขาเปลี่ยนฟีเจอร์ใหม่แล้ว นะ จากนั้นก็รอไปฮะ เนี่ยมันกำลังนับถอยหลังอยู่ครับผมนะในกลางบนนะมันกำลังนับถอยหลังอยู่
Need to protect the biohazard container. Secure the room.
โอเคโอเคโอเค อันนี้คืออะไรวะผมไม่แน่ใจ โอเคโอเคช่วยไว้ช่วยไว้ช่วยไว้ มามามาช่วยไว้ช่วยไว้ ระวังระวังด้วย ห้ามยิงโดนห้ามยิงทีมเพื่อนเรานะ
Op 4 located the biohazard container.
ถ้ายิงทีมเพื่อนเรานี่แย่แน่ๆเลย ระวังด้วยฮะระวังด้วย
10 seconds left. 5 seconds and counting.
ถ้ายิงทีมเพื่อนทีม
Protect the biohazard container at all costs.
เดียวกันมันจะ อะไรวะมัน จะ ผิดกฎนะมันจะผิดแน่นอนเลย อย่าทำนะแบบนี้ ระวังด้วยฮะระวังด้วย นี่กันเหล็กไว้ฮะกันเหล็กไว้ โอเคโอเคโอเค กันได้ไหมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เร็วเร็วเร็ว เอาเชียร์ใครโทรมาวะเนี่ย อ๋อกดเลข5 อ๋อกดได้5 ครั้ง อ๋อเวรกรรมแบตหมดตัวสับสันเนี่ยอ๋อทำไมเป็นภาษาเกาหลี อ๋อ โอเคไปอะไป เอ้ยเอา เวรกรรม โอ้ยตายเลยกู สู้ๆเพื่อน ดีมาก ระวังด้วยฮะ อ๋อดูกล้องได้ฮะ เร็วคนได้ฮะ คือบอกตรงๆนะว่าเกมนี้ มันเล่นค่อนข้างยากนะ
Securing the biohazard container.
คือตายครั้งเดียวเลยนะตายครั้งเดียวเลย เราจะต้องเอียงซ้ายขวาผมต้องเอียงซ้ายขวา เห็นไหม
Mission failed. All friendlies were eliminated.
มันเล่นยากมะ เล่นยากมากเลย เอาแล้วรอบที่สองอะ ป้องกันนะป้องกันไปที่โรงรถ นี่เอานี้เลยอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยว อ๋อใส่เลเซอร์ได้ skin อาวุธ ตอนนี้มันกำลังนับถอยหลังอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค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  จากนั้นก็รอรอ
Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone has found the biohazard container.
โอเคโอเค ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ยังไม่ได้จัดการสักคนเลยเนี่ย เฮ้ยรถบังคับอยู่ใช่ไหมเนี่ยผมไม่รู้นะ ว่ามันใช่หรือใช่หรือไม่ใช่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว การเร็วการ เร็ว
Seconds left.
เอ้าไม่ใช่เหล็กนี่
5 seconds. Op 4 has located the biohazard container.
มาเร็วมาเร็วเร็ว มาแล้วมันมาแล้วช่วยดำเนินการเร็วเข้าเร็วเข้า ระวังด้วยฮะระวังด้วย เอียงซ้ายเอียงขวาด้วยฮะ ดูดีนะดูดีๆระวังด้วยฮะ ห้ามยิงทีมเดียวกันนะห้ามยิงทีมเดียวกันมันจะผิดแน่ๆเลย โดนเตะออกแน่ๆเลย มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเข้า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  ระวังด้วยระวังด้วย อ๋อ ตัวสับสันนะ หยุดสักทีเถอะนี่ เฮ้ยระเบิดแสง นี่หัวแตกสวยเฮ้ย อะไรครับเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้ว อยู่ไหนวะ กำลังเปลี่ยนแม็กโอ้โห จุดๆในตัวเร็วในตัวแล้วในตัวแล้ว
Op 4, last operator standing.
รอไว้รอไว้รอไว้ เฮ้ยเจอศัตรูอยู่ศัตรู เวรกรรม เฮ้ยใช่ศัตรูปะ มาเร็วเข้าเร็วเข้า เฝ้าไว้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  ป้องกันไว้ป้องกันไว้
Your location has been compromised.
เวรกรรม เฮ้ยเวรกรรม กดแม่งเอ้ยตายแล้วกู <laughs> ถือว่ารีเพย์ ไม่เห็นเฉยเลยเวรกรรม โอเคฮะสู้ๆไว้สู้ๆ ระวังดีระวังดีๆยิงมัน สวย
Op 4 eliminated.
ดีมาก
Mission successful.
เก่งมากฮะเก่งมากเลยสุดยอด มันต้องอย่างเงี้ยแซ่ <laughs> คุยสื่อสารยังไงวะ โอเคประตูหน้าประตูหน้า เอาคนนี้แหละ โอเค จากนั้นก็รอฮะรอ
Find the biohazard container location.
เอาละแล้วก็ต้องหาที่ไหนสักแห่งฮะ อย่าให้มันเห็นอย่าให้ศัตรูมันเห็นนะอย่าให้ศัตรูมันเห็น อันนี้รถบังคับแล้วนี่รถบังคับ2ล้อ <laughs> นี่แหละรถบังคับ2ล้อ
10 seconds.
10 วินาทีเหลืออีก10 วินาที
5 seconds to go.
อ๋ออีก5 วิฮะอีก5 วิ
Biohazard container location unknown.
ไปได้ แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
You are clear to engage.
ปีนทางนี้แหละมาเลยไปเลยฮะไปเลย วู้ โอเคเฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้ เสียงอะไรอ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละน่าจะใช่
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
ระวังด้วยระวังด้วย รอจังหวะดีเนี้ยรอจังหวะดีๆ คงไม่ใช่นี่ อันนี้จีคืออะไรไม่ใช่นี่ เอาละมา ใช่ศัตรูหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ มาเร็วมาเร็วเพื่อนเฮ้ย ระวังดีนะระวังดีๆมันมีศัตรูอยู่ อ้อมอ้อมเร็วอ้อมเร็ว โอเคดีมาก นี่แตกไปหนึ่งสวย ดีมาก ระวังดีเนี้ยระวังดีๆ ผมคนเฝ้าไว้เอ้ย รอจังหวะดีเนี้ยระวังด้วยระวังด้วย
Resume securing the container once the threat is neutralized.
โอ้เป็นโอ้ตายตายตาย
Container.
<laughs> ตายแล้ว โอ้โหที่หนึ่งเลยกูดูดิ3 คิวอะ3 คิว อะไรจะขนาดนั้นวะ <laughs> สู้ๆไว้สู้ๆ นั่นไงตายแล้ว
One friendly operator remaining.
<laughs> ตายแล้ว
15 seconds left.
เฮ้ยศัตรูเห็นอยู่
Hostile activity. Neutralize the threat.
นั่นไง จบเลย
Op 4 eliminated all friendlies.
แพ้แล้ว คิดว่าจะรอดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รอบที่สี่โจมตี match point อะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึง อ๋อให้มัน scope ดีๆหน่อยนี่ก็ได้ ยืนยันไปเลยอะเดี๋ยว เปลี่ยน skin ก่อนแป๊บนึง skin อาวุธ โอเค นี่กำลังนับถอยหลังอะ โอเคคนเดิมว่าคนเดิม
Find the biohazard container location.
เฮ้ยศัตรู
Nicely done. The biohazard container has been located.
ไปเร็วเร็วนี่เพน ระวังนะระวังด้วย
10 seconds before insertion.
ถอยสัตว์ถอยสัตว์เร็วถอย
5 seconds.
เออถอย เร็วโอเค
Proceed to the biohazard container and secure it.
ตรงนั้นแหละเร็วเข้า โอเคเดี๋ยวต้องทุบนี่ก่อน ปล่อยไว้ ระวังเนี้ยระวังดีๆ ถูกพบว่าถูกพบ โอ้ตาย เป็นไงล่ะสวย เฮ้ยตาตู้อุ้ยโอ้ตายได้ไงเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮลมีช่วยด้วย โอ้ยแย่ละแย่ละ มันเห็นเราก็ผมมันเห็นเราอะ ไอ้ห่าตายแล้วกู <laughs> ตายเลยฮะตายแล้วตายเลยฮะ เราจังหวะดีเนี้ยเราจังหวะดีๆ เอา ตายได้ไงเนี่ย สู้ เสียงคนเดินระวังด้วยถอยถอยถอยก่อน โอ้โห sniper อะ ดีมากเพื่อน ใช้ได้
Secure the container.
เอออย่ายิงทีมดิ
Hostile activity.
อย่าทะลึ่งดิฮึ
Securing the container once the threat is neutralized. Op 4 last stop standing.
โอ้ชนะว่ะ
Op 4 neutralized. Mission successful.
อะไรวะ <laughs> มันเป็นที่ยากมากๆเลยอะ ชนะโคตรยากเลย โอ้โหดูคะแนนเราไปก่อนนะ อ๋อต่อเวลา มีปืนอะไรบ้างวะแป๊บนึงดูก่อน เอานี่แหละสโคปนี่แหละโอเคโอเคโอเค โอเครอ
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
ระวังระวังด้วย คุ้มกันไว้ก่อน
Op 4 located the biohazard container.
เฮ้ยรถบังคับ อย่ายิงทีมเรานะ ถูกพบโดยการสแกนนะ
10 seconds.
10 วินาทีอะโอ้โหระวังด้วยเอ้ย
5 seconds and counting.
กันไว้ก่อนนะกันไว้ก่อน
Protect the biohazard container at all costs.
ตอนนี้มันกำลังมาแล้วอะกำลังมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า โอเคพอก่อนพอก่อน อยู่กับเพื่อนไว้ก่อนนะอยู่กับเพื่อนไว้ก่อน อ๋อ อะไรเนี่ย โทรศัพท์เกาหลีบ้าอะไรเนี่ยเกาหลี พอดีแล้วพอดีๆไว้ เห็นศัตรูยัง ระวังดีเนี่ยระวังดีๆอย่าให้มันศัตรูเจอได้นะ เจอยังเจอยังเออ เฮ้ย ระเบิดแสงเอาเชี่ยเชี่ยเชี่ย อีกแล้ว อีกแล้ว
Prevent further access to the biohazard container.
โอเคโอเค ศัตรูมายังเนี่ย ระเบิดแสงอูเวรกรรม มันเจอแล้วเอ้ย เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้พันยาพันยา โอเคดีมาก พันอีกพันอีก โอเคใช้ได้ฮะ เราไม่ช่วยฮะเรามีศัตรูอยู่มันมีศัตรูอยู่ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยฮะ โอเคโอเค อะไรวะ ระวัง ดีเนี่ยระวังดี
One OpFor remaining.
โอ้ยอย่าห้ามยิงทีมเราอะโอเคชนะ
OpFor eliminated. Mission successful.
ดีมาก วู้เก่งมากเลย ดีมากเลยฮะดีมากเลย <laughs> เย้ชนะอย่างยากลำบากโอ้ชนะสักทีว่ะ จบภายใน20นาทีอะโหโอ้สุดยอดมาก เฮ้ย MVP ได้ไงอะ โคตร perfect อะ perfect มากเลย อ๋อนี่ไงมีคน add เพื่อนมามีคน add เพื่อนครับผม โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ